สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับฟังสบายๆสไตล์สรนันท์ โดยกระผมสรนันท์ ร.เอกวัฒน์ วันนี้เรามาพบกันในตอนที่5แล้วครับ เรื่องราวที่พี่แอดเล่าให้เราฟังเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่เป็นผลงานของพี่แอดนะครับแล้วก็มี คนที่คอมเมนต์เข้ามาในรายการก็มีนะฮะไปคอมเมนต์ที่ Facebook ก็มีว่า ไม่เห็นพูดถึงเลยว่าคุณสมบัติ เมทะนีมีประวัติตอนเด็กๆเป็นยังไงอะไรยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะสลับเอามานะครับตอนนี้ก็เล่าให้ฟังก่อนว่าชีวิตของพี่แอดเนี่ยตอนที่เขาเล่นหนังเนี่ยมันขนาดไหนยังไงมั่งเล่าแล้วก็สนุกนะฮะก็ช่วยคอมเมนต์ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผมเองก็ต้องขอบคุณเหมือนกันขอบคุณภาพที่ผมเอามาจาก Google เอาเรื่องราวต่างๆบางทีเอามาจาก Facebook นะมาจาก Wikipedia จากข้อมูลต่างๆเนี่ยเอามารวบรวมกันนะสิ่งที่ต้องขอบคุณเลยก็คือคนที่เขาเขียนเป็นแกนไว้เรื่องนี้ที่พี่ตุ๊กับพี่แอดให้หนังสือมาเนี่ยแล้วก็เอามาเป็นแกนของเรื่องประกอบกับที่ผมได้สัมภาษณ์มาด้วยก็คือต้องขอบคุณท่านสิริพงษ์บุญยราศี ท่านนี้เป็นนักข่าวสำนักข่าวเดียวกันกับผมแต่ว่าท่านเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ สักปี 2549 นะฮะท่านสิริพงษ์นะก็ขอบคุณและขออนุโมทนาเนี่ยความดีที่มีอยู่ยกให้ท่านสิริพงษ์นะขอบคุณที่ภาพต่างๆที่ผมนำเอามาใช้จาก Google นะครับจากที่ไหนก็ตามทีแต่จากหนังสือเล่มนี้ก็ด้วยนะฮะขอบคุณเรามาเริ่มต้นรับฟังตอนที่5ในเรื่องราวของสมบัติ เมทะนีกันต่อไปเลยครับ นะตอนที่แล้วเนี่ยจบลงตรงที่พี่แอดไปวิ่งฝ่าดงระเบิด นะฮะจนพี่แอดบอกว่าถ้ากดเร็วกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยของผมนี่ก็คงจะขาดไปตั้งพวงละมั้ง คือหนังเรื่องวีระบุรุษเมืองใต้ ยุคนั้นพี่แอดเนี่ยเป็นพระเอกหนังบู๊ที่เรียกว่า บู๊อย่างเดียวนะ หนังรักๆก็ มีค่าย บางค่ายเท่านั้นที่สร้างหม่อมเจ้าทิพยฉัตร ท่านมุ้ยก็มีเหมือนกัน นะศรีบุญเรืองก็พอมีอะไรอย่างเงี้ย ใครต่อใครเยอะนะครับที่ทำนะแต่ว่าหนังบู๊เยอะมากนะตอนนั้นหนังบู๊ยิงภูเขาเผากระท่อมเนี่ยเยอะเยอะมากนะ ผมก็ได้รับรู้มาจากคุณเป้าปรปักษ์ก็มีเล่าให้ฟังนะคุณเป้านี่เขาเล่นทุกเรื่องนะ แต่ก็เสียชีวิตไปแล้วล่ะเพื่อนรักผมคนนี้นะฮะอ้าวต่อครับ ต่อจากที่พี่แอดเล่าให้ฟังว่าถ้าคุณเกิดกดระเบิดเร็วกว่านี้ครึ่งนาทีของของผมก็คงจะหลุดออกมาทั้งพวงแน่ มาเป็นเรื่องเล่าที่หัวเราะขบขันแต่ความจริงแล้วเจ็บปวดวันนั้นบอกว่าถ้าไม่ได้ใส่เสื้อแจ็คเก็ตฟีนเล่นนะ หลังคงจะบรรลัยไปแล้ว คงจะเหวอะหวะมีแผลเป็นให้ดูจนบัดนี้มั้งนะ พี่แอดเล่าต่อไปอีกว่าอีกครั้งหนึ่งก็ตอนปีพุทธศักราช 2508 ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นหนังเรื่อง คมศรีหราช เป็นหนังของพี่วรุณฉัตรกุลณอยุธยา ตอนนั้นเนี่ยพี่แอดเล่าว่าขึ้นไปวิ่งหนีผู้ร้ายอยู่บนหลังคาโรงหนังบางกอก นึกออกไหมถ้าใครอยู่กรุงเทพโรงหนังบางกอกอยู่ตรงไหน ให้นึก <laughs> อ่ะ1 2 3อยู่ตรงแถวไอ้ประตูน้ำ นะครับ ขณะที่วิ่งได้เหลียวหลังไปดูผู้ร้ายที่ข้างหลัง แล้วในทันทีนั้นเท้าก้าวเหยียบกระเบื้อง เปราะแผ่นหนึ่ง ร่วงหลุดจากหลังคา ทะลุผ่านเพดาน แต่มือห้อยจับคานไว้ได้ ไม่งั้นพี่แอดก็คงจะหลุดร่วงลงมากระแทกกับ เก้าอี้ข้างล่าง และคงตายไปแล้ว เพราะว่ามันสูงเหลือเกิน ทั้งกองถ่ายตอนที่พี่แอดเหยียบกระเบื้องพลาดนี่เขาบอกว่ากองถ่ายเงียบกริบ พี่วรุณไม่กล้าชะโงกไปดู นะได้แต่ตะโกนถามว่า แอด เป็นไรเปล่า แล้วก็พี่แอดก็ไม่ตอบแล้วก็เล่นต่อไปเลย พี่แอดบอกว่าแกล้งเงียบไม่ตอบ พี่วรุณจึงใช้ให้ลูกน้องเข้าไปดูในโรง แล้วก็บอกว่า ชิบหายแล้ว เป็นยังไงก็ไม่รู้เฮ้ย เข้าไปดูในโรงสิ แอดเป็นไรเปล่า เด็กวิ่งออกมาบอกพี่วรุณว่า พี่แอดไม่ตกแต่ห้อยต่องแต่งอยู่ที่คาน พี่วรุณก็ยั่ว โธ่ แล้วไม่ตอบพี่ด้วยทำเอาพี่ใจคอไม่ดีเลย <laughs> พี่วรุณก็คือมันคงตกมาตายแล้วนะเงียบไม่ตอบ พวกก็ช่วยกันฉุดขึ้นมาพี่แอดบอกเฮ้ยรอดตายไปได้อย่างหวุดหวิดพี่โอ้ยพี่แอดฉากรอดตายนี่นะ ความจริงเขียนหนังสือได้เป็นเล่มเลยไอ้ฉากรอดตายที่คุณสมบัติ เมทะนีเล่นมาเนี่ยนะพี่แอดแล้วผมเคยทำสัมภาษณ์ไอ้เฉพาะเรื่องนี้พี่แอดพอจะจำได้ไหมพี่แอดบอกได้เกือบทุกเรื่องเลย นะมีอยู่เรื่องนึงโอ้โหเสียวมากเลยขับรถจี๊ปลงจากเขาแล้วเบรกมัน ไม่ดีหรือเบรกมันแตกก็ไม่รู้หรอกพี่แอดบอกโอ้โห จะโดดลงก็โดดไม่ได้เขากำลังถ่าย พยายามหักที่ไม่ให้มันตกเขาอ่ะที่สระบุรีเนี่ย โอ้โหเราแค่พูดแค่นี้นะผมนึกในหลับตานึกโอ้โหชิบหายเป็นเราตายห่าไปแล้วไม่อยู่กูไม่อยู่แล้ว นะแต่พี่แอดก็ยังถือว่า มีหลวงพ่อดีเหมือนกันนะแคล้วคลาดไปได้หูตาไม่บอด นะแขนขาไม่เป็นอะไรเลยนะไม่พิการส่วนไหนเลยนะ คุณสรพงษ์ยังมีพิการอยู่หน่อยหนึ่งนะตรง เล็บ ขาหรือว่านิ้วอะไรนี่แหละ โดนระเบิด โดนระเบิดหมายถึงระเบิดในหนังไม่ใช่ระเบิดจริงนะ ตอนที่ผมตามข่าวคุณสรพงษ์เยอะๆนะก็เล่าให้ฟัง ในปีพุทธศักราช 2508 นั่นก็เป็นปีที่สมบัติ เมทะนีโชคดีอีกครั้งในการแสดงภาพยนตร์ นะเนื่องจากบริษัทภาพยนตร์สหนาวีไทยโดยพี่สุพันธ์พรามพันธ์นะฮะสามีของคุณพิสมัยวิไลศักดิ์นี่แหละครับได้สร้างภาพยนตร์เรื่องศึกบางระจัน เป็นหนังประวัติศาสตร์ มีดาราแสดงมากมาย และเรื่องนี้แหละครับพระเอกก็คือสมบัติ เมทะนีได้แสดงคู่กับพิสมัยวิไลศักดิ์ก็คือภรรยาเจ้าของหนังนั่นแหละครับตอนนั้นมีสวยนะครับและด้วยภาพยนตร์เรื่องนี้เองทำให้เกิดการผิดใจกับผู้มีพระคุณถึงขนาดตัดญาติขาดมิตรกันเลยก็ว่าได้ พี่แอดเจอวิบากกรรมตรงนี้บ่อยมากเลยนะ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร พี่แอดบอกว่าเมื่อพูดถึงเรื่องศึกบางระจันที่ทำให้คุณนำดีโกรธไปนาน เพราะคุณนำดีวิตะก็จะสร้างเรื่องนี้เหมือนกัน นะแต่ว่าไม่ได้ใช้คำว่าศึกบางระจันคุณนำดีจะสร้างเรื่องค่ายบางระจัน แต่ว่าหลังจากที่รับปากจากคุณสุพันธ์พรามพันธ์ไปแล้ว คุณนำดีวิตะก็มาขอร้องให้เล่นค่ายบางระจันของเขาอีกเรื่อง คุณแอดก็อธิบายว่า โดยมารยาทจะรับงานของคุณไม่ได้ เดี๋ยวคนดูจะสับสน ผมก็บอกไปว่าทำไมไม่สร้างเรื่องอื่นพี่นำดี อย่างเรื่องวีระมหาเทพ ก็ดีนะ มันดีออกทำไมไม่ทำ แกก็ไม่ยอมจะสร้างเรื่องค่ายบางระจันให้ได้ เมื่อแกเห็นผมไม่ยอมเล่นให้ นะ ก็เลยไปเอาพี่อู๊ด ชัยยาสุริยัน พี่อู๊ดนี่ก็ไม่ได้เป็นคนธรรมดานะก็เป็นเจ้านะครับพี่อู๊ดนี่คือหม่อมหลวงอภิรัตน์จรูญโรจน์นะครับ แล้วก็ เอาไปเล่นคู่กับลือชัยณลือนาถ เล่นประกบกันเลย โดย ให้ครูของผมคือพี่สออาสนะจินดากำกับการแสดง พี่สออาสนะจินดาก็มีชื่อจริงว่าสมชายอาสนะจินดานะครับแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้ชื่อ สมชาย คนรู้แต่ชื่อว่าพี่สอพี่สอ แล้วก็ผ่านมาเรียกผมว่าพี่สอหรือป๋าสอไปด้วยผมบอกว่าเฮ้ยอย่าเรียกเลยนั่นเป็นครูของฉัน เรียกพี่สอทีไรเรียกผมว่าพี่สอทีไรเนี่ย ผม ใจแป๊บถึงครูทุกที แล้วผมบอกว่าไอ้เรียกพี่สอก็เรียกไปเถอะอยากเรียกพี่สอก็เรียกไปเพราะเราชื่อสรนันท์ใช่ไหม แต่อย่าเรียกป๋าสอนะเว้ยเพราะป๋าสอในวงการนี้เขายกให้ว่ามีป๋าสอคนเดียวมันก็ยังมีไอ้รุ่นน้องๆ เรียกว่าป๋าสอป๋าสออยู่นั่นแหละ จะมาเรียกทำไมวะ นะ <coughs> ก็ปรากฏว่าเรื่องนั้นเนี่ย ที่เขาเอาพี่อุ๊ดชัยยาสุริยันประกบกับลือชัยนฤนาถคือเรื่องค่ายบางระจันนี่ก็บาดเจ็บไปทั้งคู่นะ คุณนำดีเนี่ยจำได้ไหมว่าเคยรวยจากสิงห์ล่าสิงห์ที่เอาพี่แอดมาเล่น แล้วก็มาเจ๊งเรื่องค่ายบางระจัน นะเจ๊งเยอะเลย คือยุคสมัยมันผ่านมาผ่านมาผ่านมาเนี่ยนะ เงินมันก็ค่าเงินมันก็ถูกลงนะ เขาหมดตัวเขาบอกหมดตัวนะตัวก็น่าสงสารเนี่ยคนหนังไทยคนทำหนังไทย ครูสออาสนะจินดาถึงบอกว่าคนทำหนังไทยเนี่ยมันเหลือแต่หนังกำพร้า <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆจะเป็นเพราะอะไรผมก็ไม่รู้นะแต่ครูก็เคยให้คำนิยามไว้ว่าหนังไทยคือหนังกำพร้านะและในช่วงที่เล่นหนังเรื่องศึกบางระจันแล้วสมบัติ เมทะนีก็ตั้งใจว่าจะไปเรียนปริญญาตรีต่อทางด้านสถาปัตย์ที่ประเทศอิตาลี แต่ก่อนที่จะไปเรียนครั้งนั้นเขาได้รับข่าวดีในเรื่องรางวัลตุ๊กตาทอง หรือรางวัลพระสุรัสวดี นะที่ผมก็เคยได้รับในปี 2524 ผมได้รับอยู่เรื่องจำ เรื่องของคุณชาญมีศรีนะฮะ ก็ตอนปี 2509 พี่แอดเล่าว่าตอนที่ผมได้รับรางวัลตุ๊กตาทองเป็นดารานำฝ่ายชายยอดเยี่ยม ดูออกจะมีความหมายมากในสมัยนั้น เพราะได้เข้ารับพระราชทานจาก พระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหมายถึงรัชกาลที่ 9 นะครับ งานประกวดตุ๊กตาทองจะเป็นงานที่ฟู่ฟ้ามาก ดาราหญิง จะแต่งตัวกันเพลิดเพลินประกวดประชันความงามกันจริงๆดูแล้วงามสง่าตระการตาจริงๆ ปีที่สมบัติ เมทะนีได้ตุ๊กตาทองปีนั้นได้จากภาพยนตร์ของคุณสุพรรณ พามพันธ์คือเรื่องศึกบางระจัน โอ้มันก็ยิ่งทำให้ คุณนำดีเจ็บปวดนะ ศึกบางระจันได้แต่ว่าค่ายบางระจันเจ๊งสนิทอย่างเงี้ยนะ ตอนที่ประกาศผลรางวัลตุ๊กตาทองว่าได้ดารานำแสดงฝ่ายชายยอดเยี่ยม นะ คุณนวรัตน์วัชราอันนี้เป็นนางเอกอีกคนนางเอก ในวงการหนังเนี่ยมีนวรัตน์สองนวรัตน์นะครับ นวรัตน์ยุคตานัน นะทีหลังนวรัตน์วัชรานวรัตน์วัชราเนี่ยเขาอายุมากกว่านวรัตน์ยุคตนันครับ นวรัตน์ปีนั้นนวรัตน์วัชราได้ดารานำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่องเดือนร้าว มีคนสงสัยว่าทำไมผมได้ มิตรซึ่งเล่นหนังก่อนตั้ง 2-3 ปีทำไมถึงไม่ได้รางวัล แต่มิตรนะไปได้รางวัลปลอบใจ เรื่องนี้ไว้ ผมจะไปเล่าในรายการของ พี่ กิ่งดาวที่เขียนถึง บันทึกรักบันทึกชีวิตรักมิตรชัยบัญชานะกันนะผมมีอยู่3รายการนะครับตอนนี้ที่อยู่ใน YouTube ผมจะไปเล่าเรื่องโน้นนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ให้มิตรและมิตรไม่ได้เพราะอะไร นะก็เป็นเพียงคำบอกเล่านะครับไม่ได้เจอกับตัวผมเองนะครับ คุณสมบัติเล่าต่อไปว่า พี่สุรัตน์พุกเวศ พี่สุรัตน์พุกเวศนี่ก็เป็นสามีของพี่อุสา พุกเวศก็เป็นเจ้าของหนังสือดาราไทย ก็เป็นเจ้านายเก่าผมเนี่ยผมก็เคยทำงานกับพี่สุรัตน์พุกเวศเคยทำงานกับพี่อุสาในหนังสือดาราไทยนะครับ พี่แอดเขียนว่าพี่สุรัตน์พุกเวศพี่เอื้อยใหญ่ ก็ระดมจัดงานดาราทองยิ่งใหญ่ทัดเทียมงานตุ๊กตาทองทุกประการ ตอนนั้น พี่สุรัตน์เจ้าของหนังสือดาราไทย นะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จเป็นประธาน นะในการพระราชทานรางวัล งานยิ่งใหญ่เหมือนกันเลยครับ โดย คอลัมนิสต์ได้ให้ความเห็นว่า ตุ๊กตาทองชนะในสายตาของกรรมการ แต่ดาราทองชนะในสายตาประชาชน นะ เห็นไหม อ้างประชาชนเลย แต่แปลกใจว่าฝ่ายชายนั้นมิตรชัยบัญชาได้ ซึ่งฝ่ายหญิงควรจะเป็นเพชรชราชวราชแต่กลับกลายเป็นคุณพิสมัยวิไลศักดิ์ อันนี้ งง <laughs> และหลายคนก็งง ก็เลยไปถามพี่ประทีปนะคือพี่ประทีปโกมลพิษว่า ทำไมอีทไม่ได้ เพราะเล่นคู่กันมาก ทำกุศลร่วมกันก็มาก เจตนารมณ์ของคณะกรรมการตัดสินใจว่าจะต้องเป็นดาราที่ทำกุศลและประชาชนนิยมมากด้วย พี่ประทีปบอกว่าสุรัตน์เกรงใจสุพรรณพรามพันธ์ พี่แอดบอกว่าเรื่องนี้พี่ขอเล่าแค่นี้นะ งั้นวันนี้ก็จบลงแค่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าขืนเล่าแล้วเรื่องตุ๊กตาทองเรื่องรางวัลเนี่ยกับสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงใน ยุคนั้นแล้วก็ยุคต่อๆมาเนี่ย มันยาว เล่าแล้วยาวครับ เอาจบลงนะฮะจบลงแค่นี้ดีกว่าอย่างพี่แอดว่า วันนี้ฟังสบายๆสไตล์สรนันท์หมดเวลาลงแล้วครับ ติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ